มั่วเลย
ทุกคนดูผลงานเจ้าหนู เงินใส่ถุงมันขโมยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ หนึ่ง สองโอ้โห เงินค่าห้องเช่ารายเดือนสองถุงนะคะ นอนอยู่ในนี้สี่ห้าตัว ลูกหนู แล้วตรงนี้นะคะอีกหนึ่งซองนี่ ค่าห้องมันขโมยมา ทุกคนดูนะคะ วันนี้นะคะ อืมตรงนี้อีกหนึ่งห่อ นี่ไม่รู้มันคาบไปไหนหมดแล้ว เจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เงินหาย โอเคมีอะไรที่หลูกเคี้ยวเลยโอ้
โอเคโอเค
เยอะมาก นี่นะคะ เงินที่หนูคาบมา ดูสภาพนะคะ ค่าห้องเช่ารายเดือน ขโมยเมื่อไหร่ไม่รู้เจ้าตัวไม่รู้เลย นี่ลูกเหรียญ ห้าตัว นอนเฝ้า เฝ้าสมบัติกันอยู่ รื้อบ้านทีนะคะคุ้มเลยค่ะทุกคน เงินนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ผลงานของเจ้าหนูนะคะขโมยเงิน เจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลยค่ะเยอะมาก
เมื่อกี้นี้ตายดีเลย
ดูนะคะ
ขี้ไว้
นานมาก ดูนะคะดูจากขี้หนูนะคะเต็มเลยค่ะเต็มเลยทุกคนนี่มันเข้ามาอยู่ในนี้นะคะทุกคนแล้วก็มันคาบมา นี่นะคะสภาพ
หนับหนับ หน่อย
นี่นับดูนะคะว่าเท่าไหร่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพันเจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่นนะคะทุกคน หนึ่งหมื่นห้า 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 อันนี้อีกกี่ร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน อ๋อหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าร้อยหนึ่งหมื่นพัน หนึ่งหมื่นพันในนี้อีกสี่ร้อย หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันรวมลูกตางนะคะนี่ลูกตาง ลูกตางมันก็คาบมาได้ค่ะ นี่ นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพอดีค่ะทุกคนหนูขโมยมานะคะไม่รู้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วค่ะทุกคนดูดูไว้นะคะ คนที่เก็บตังค์นะคะเก็บซ่อนให้ดีค่ะอย่าตั้งเพ่นพ่านแบบนี้นะคะ แต่โชคดีค่ะนี่ที่ที่ลื้อและได้มาเจอกับนะคะทุกคนฝากฝากไว้ด้วยนะคะในคลิปนี้สำหรับคนที่ตั้งเงินไว้แล้วไม่เก็บไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเจอแบบนี้นะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย